สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ยายหนิงได้เมนู เส้นเส้นอีกแล้ว
ก๋วยจับยวน
<laughs> คือเอิ้นหยังเกาะ
ก๋วยจับยวน
ก๋วยจับญวน
เส้นข้าวเปียกละ
อืม ต้มซะก่อน
ต้มแล้วก็ปรุงเครื่องไปเลย
อืม น้ำอุจุอันวะ
ใส่อีกก็ได้จ้ะรอบางเส้นก่อน เครื่องปรุงอันนี้ กระเทียมเจียวแล้วจ้ะ แล้วก็มีเครื่อง
อิหยังเนี่ย
พริก เครื่อง ต้มให้จนเส้นเปื่อยพอดีพอละ
อ๋อนี่มันมีสำเร็จมาให้ในซองเลยแม่นบ่
สำเร็จมาเลย
อืม
คือจังมาม่านี่แหละพี่น้องเพียงแต่ว่าเขามาเติมหมูเติมลูกชิ้นเอา ใส่น้ำตาลนิด
มาม่าปรุงสำเร็จครับปรุงเสร็จตั้งแต่ในซองเขาว่า
ๆอืม
นี่ก็ก๋วยจั๊บปรุงสำเร็จ
เสร็จในซอง
ก๋วยเอ้ยก๋วย ก๋วยจั๊บคือข้าวเปียกเหรอ
กับจับยวน หรือว่าข้าวเปียก
จับ ข้าวเปียก อิหยังนี่
ผงปรุงจ้ะ
จั่งข้าวคั่วแท้ซั้นเดะ
มันจะเป็นพวกรสดีนี่แหละ แค่นี้ก็สิเติมแค่น้ำตาลชูรส ซีอิ๊วดำจักหน่อย เป็นตะเติมน้ำแล้วก็จะเติมอีก
มึงพี่น้อง น่ารับประทานบ่
ต้องให้มันเปื่อยๆไปเลย
จนเหนียวตุ้ยตุ้ยพุ่นติ
จ้ะ
เอามันสิเหนียวเองในตัวมันเลยเถาะ
แม่น
โอ้ยลูกชิ้น สุดยอดสุดยอด
สองถ้วยพอดี ก็เลยล้างบ่ออก
มันถือเข้มมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
อืม
นะ
เดี๋ยว
รอเดือดจักหน่อยพี่น้อง
เติมน้ำตาลจักหน่อย
เติมเอาติ
ปรุงไปในตัวเลย อืม
แซ่บแล้ว บ่ต้องเฮ็ดหยังจั่งซั้น
แต่ผู้มักหวานก็สิเติมอีก
อ๋อสิหวานบ่
โอ้โห
บ่บ่กินหวานก็บ่กิน
คนไม่กินหวานก็จะไม่กิน สักหน่อยพี่น้องเอ๋ย
เพราะอั่น
นี่จ้ะ พอเป็นยาพอได้ว่าใส่ ซีอิ๊วขาวจะได้ใส่บ่นี่ เพราะว่ารสชาติมันโอเคแล้วไหม อืม เครื่องปรุงเขาเจ้าคือแน่นอนเด้อ มีน้ำส้มพร้อมเลยจ้ะ สองห่อก็มีสองชุด จะได้ฝากคนซื้ออยู่ เรียบร้อยพี่น้องเอ๋ย มันนั่นเครื่องปรุงเนี่ยเขาไม่ได้เติมอย่างไรเด้จ้ะ เติมแค่ชูรสหน่อยๆน้ำตาลนิดๆแซ่บแล้ว แล้วก็สิโรยด้วยหอมเจียวนี่ล่ะ เดี๋ยว สิตักให้กบมังสีกิน แล้วก็จะแบ่งกัน คนละนิดละหน่อยพี่น้องเอ๋ย แต่ลูกชิ้นล้วนๆส่อมบ่หหาซ่อมก่อนเด้อจ้ะ เอาล่ะพี่น้อง ปรุงสำเร็จ ถ้าจริงๆให้ยายหนิงกินสองถุงกับบ่อิ่มพี่น้อง เพราะว่าเส้นบ่ค่อยหลายจ้ะ
สวัสดีครับพี่น้อง มามากินต้มข้าวเปียกน้ำกัน ต้มข้าวเปียกว่าซั่นเอาเอาตกซะ เอาซีมก่อนใส่น้ำส้มบ่ ใส่จักหน่อยก็สิแซ่บ มาเด้อพี่น้อง ต้มข้าวเปียกน้ำกัน ลูกชิ้น ใส่ส้อมอีกครับ อืม ขอท้าครับ เส้นมัน นุ่มครับ นุ่ม เหนียวดี เส้นเหนียวนุ่ม อืม ติดกันตัวนี้ เหนียวเลย อ่ะแซ่บดี มันรุ่นให้ยายหนิงซื้อมาเฮ็ดอีก มีขาย ร้านสะดวกซื้อทั่วไป ในคนละถ้วยพอดี ยายหนิง ยายหนิงบ้านกินบ้านอยากกันสั่น ที่แรกว่าสิเฮ็ดยาก แต่เขามีเครื่องปรุงมาให้สำเร็จในซองเลย บ่ค่อยนี่เราก็ เพิ่มเอาคันผู้ใดมักส่ำนั้นก็ บ่ต้องเพิ่มละ หมดถ้วยเลย หอมกระเทียมเจียว เหลือเส้นสองลูก ลูกสุดท้าย <laughs> อืม จับ เข้าท่า เข้าท่าปันเรือคุณจ้ะ เกลี้ยงแล้วพี่น้องอิ่ม ขอบคุณขอบคุณไปสู่ผู้ทุกคนครับที่เขามารับชม เข้ามาแล้วอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นำนะครับช่องที่ที่สาราในสวนครับมื้อนี้ลาพี่ลานำก่อน สวัสดีครับ